บ้านเดี่ยวพนัสนิคมของเรานะคะ บรรยากาศนี้ก็เป็นบรรยากาศทุ่งนานะคะ แล้วก็จะเห็นวิวเขาเป็นวิวเขาบ้านบึงแบบนี้เลยนะคะ บ้านเดี่ยวพิกัดตรงนี้ของเรานะคะ ก็ใกล้โรงเรียนพนัสพิทยาคารพนัสศึกษาลัยใกล้โลตัสใหญ่นะคะ แล้วก็สามารถที่จะ ไปอมตะได้เลยนะคะ
เราอยู่ในช่องกรชัยสร้างบ้านนะครับผม และตอนนี้ผมจะให้ คนที่ชื่อ ที่มาให้มาดูบ้านนะครับผม ไปดูกันได้เลยนะครับผม ไปเลยนะครับผม
นี่ก็เป็นบ้านเดี่ยวของเรานะคะ เป็นมินิมอลมูจินะคะ พิกัดนี้นะคะ ฝั่งซ้ายมือของเรามีทั้งหมด 3 หลังด้วยกันนะคะ ส่วนฝั่งขวามือของเรานะคะ ก็มีอีก 3 หลังนะคะ ตามรูปที่เราเห็นอยู่เลยนะคะ ถนนของเราก็จะกว้างๆแบบนี้กันเลยนะคะสำหรับ ถนนบ้านเดี่ยวของเราในวันนี้นะคะ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศบริเวณหน้าบ้านของเรานะคะ ก็จะมี ไฟโซลาร์เซลล์ซึ่งเป็น จานดาวเทียม ซึ่งเราก็ใส่ให้กับทุกๆหลังเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูภายในบ้านของเรากันนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ จะเห็นว่า หน้าบ้านของเรานะคะ เป็นรั้วที่เป็น ทรง สี่เหลี่ยมนะคะ แล้วก็มีรูด้วยนะคะ เพื่อให้มีความเป็นมินิมอลมูจิมากขึ้นนะคะ นี่เป็นบริเวณโรงจอดรถของเรานะคะ ข้างหน้านะคะเราก็จะทำเป็น ใส่อิฐรูนะคะ ทั้งสองข้างเลยนะคะ เพื่อให้มีความสวยงามนะคะ แล้วก็ใส่ไฟสวยๆแบบนี้กันเลยนะคะ จะเห็นว่าประตูของเราเป็นประตูสีขาว เราก็จะใช้เป็นประตูสีขาวสำหรับมินิมอลมินิใจของเรานะคะ แล้วก็คอนกรีตนะคะ เป็นคอนกรีตสแตมป์หรือสแตมป์คอนกรีตนะคะ เราแถมให้กับลูกค้าแบบนี้สวยๆว้าวๆแบบนี้กันเลยนะคะสำหรับคอนกรีตสแตมป์ของเรานะคะ ก็จะเห็นเป็น ทาน้ำยาเคลือบแล้วล่ะค่ะสำหรับคอนกรีตสแตมป์นะคะ ก็จะเงาๆแบบนี้เลยนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ เป็น ทำเป็นสีดำนะคะ แล้วก็เคลือบเงา สวยๆแบบนี้กันเลยนะคะ จะเห็นว่าโรงจอดรถของเราว้าวๆมากๆเลยนะคะ แล้วก็ ใส่ฝ้าให้นะคะ แล้วก็มีไฟทั้งหมด 4 ดวงสำหรับโรงจอดรถตรงนี้ของเรานะคะ นี่ก็เป็นพื้นที่บริเวณหน้าบ้านของเรานะคะ ที่เป็นสแตมป์คอนกรีตนะคะรั้วที่เราใช้นะคะ เราใช้เป็นรั้วสำเร็จแบบนี้นะคะ แข็งแรงทนทานแน่นอนค่ะ เพราะว่าเราใช้ช่างมืออาชีพนะคะ ในการมาทำนะคะ บริเวณหน้าบ้านของเรานะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูบริเวณหน้าบ้านของเรานะคะ จะเห็นว่าหน้าบ้านของเราก็มีพื้นที่สีเขียวนะคะ มีต้นสนฉัตรแล้วก็ปลูกหญ้านวลน้อยให้นะคะ แล้วก็ปลูกเป็นต้นไทรนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ พี่กรชัยเจ้าของโครงการก็ทำการปลูกให้เองเลยนะคะ บริเวณหน้าบ้านนะคะ เราก็จะติดไฟแล้วก็มีไม้ระแนง สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ติดไฟให้กับลูกค้านะคะ ที่สำคัญนะคะ วงกลมของเรา ซึ่งเป็นวงกลมที่ใหญ่มากนะคะ เราได้นำมาจากแพร่กันเลยทีเดียวนะคะทำการขนส่งมากันเลยนะคะสำหรับวงกลมวงใหญ่วงนี้นะคะ จะเห็นว่าข้างหน้าบ้านของเรานะคะ ก็ปูกระเบื้องนะคะ เอาไว้รับลมเย็นๆยามเช้ายามเย็นนะคะ นี่นะคะ ก็จะเห็นเปิดออกมานะคะ ก็จะเป็น ม่านออกมานะคะ บริเวณวงกลมนะคะ ก็จะเห็นเป็นพื้นที่สีเขียวแบบนี้กันเลยนะคะ หน้าบ้านเราก็ทำเป็นสแตมป์คอนกรีตให้นะคะ สวยๆแบบนี้เลย ช่างก็ทำการเคลือบแล้วนะคะ จะเห็นที่สีขาวๆนะคะ ของเราก็จะเป็นปลั๊กนะคะ ปลั๊กเอาไว้ล้างรถหรือว่า เอาไว้ ทำความสะอาดบ้านนะคะ เครื่องดูดฝุ่นประมาณนี้นะคะ บริเวณหน้าบ้านของเรานะคะ ก็ปูกระเบื้องสีน้ำตาลแบบนี้กันเลยนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ เอาไว้ให้เรา มานั่งเล่นนะคะ หรือว่าพาเพื่อนมาสังสรรค์ได้เลยนะคะ ก็จะขึ้นบันได1ขั้นนะคะ นี่ ก็จะเห็นว่าประตูของเราก็จะเป็นลายฟักสวยๆแบบนี้กันเลย สีขาวนะคะ อลูมิเนียมของเราใช้เป็นสีขาวสำหรับบ้านหลังนี้นะคะ โครงการนี้เป็นโครงการที่ 9 แล้วนะคะสำหรับ บ้านเดี่ยวพนัสนิคมจังหวัดชลบุรีนะคะ เข้ามาบริเวณ ห้องโถงนะคะ ที่เห็นอยู่เราแถมให้หมดเลยค่ะสำหรับ ที่ติดอยู่ตรงนี้นะคะ ที่โชว์อยู่ตรงนี้นะคะ เราแถมให้หมดเลยนะคะ นี่ก็จะเป็นเฟอร์นิเจอร์นะคะ ที่เราแถมให้นะคะ พื้นนะคะเราก็ใช้เป็นพื้นสีน้ำตาลสวยๆแบบนี้เพื่อให้เข้ากับบ้านมินิมอลมินิใจของเรานะคะ จะเห็นว่ามีฝ้าหลุมซ่อนไฟให้นะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็มีไฟอยู่กลางห้องนะคะ เราก็ได้คัดสรรมาอย่างดีเลยนะคะสำหรับ ไฟของเรานะคะ ที่เห็นอยู่ก็เป็นม่าน แล้วก็เป็น ประตูทรงยาวบานกระทุ้งนะคะ เพื่อเพิ่มความหรูหราให้กับบ้านนะคะ นี่จะเป็นห้องนอน นี่จะเป็นห้องโถงห้องใหญ่ของเรานะคะ บ้านหลังนี้จะเป็นบ้าน3ห้องนอน2ห้องน้ำนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ ตุ๊กก็จะพาทุกท่านนะคะ เข้าไปชมด้านในบ้านของเรานะคะ ว่าจะว้าวขนาดไหนนะคะสำหรับบ้านเดี่ยวหลังนี้นะคะ นี่จะเป็นห้องนอนแรกนะคะ เราก็จะนำเสนอห้องนอนแรกของเรานะคะ ที่เห็นอยู่นะคะก็เป็นม่านนะคะ ซึ่งทางโครงการของเรานะคะ ใส่ใจทุกรายละเอียด แล้วแถมม่านให้กับคุณลูกค้าเลยนะคะ แบบนี้เลยนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็มีฝ้าหลุมซ่อนไฟนะคะ แล้วก็ หน้าต่างบานยาวนะคะ เพื่อที่จะเห็นบรรยากาศข้างนอกของเรานะคะ สามารถวางเตียง6 ฟุตได้สบายๆเลยค่ะ จะบอกว่าห้องนี้กว้างมากๆเลยนะคะสำหรับห้องนอนห้องใหญ่ของเรานะคะ ก็ห้องนอนห้องใหญ่ของเราก็จะมีห้องน้ำในตัวนะคะ จะเห็นว่าห้องน้ำของเรานะคะ เราใช้เป็นแบรนด์คอตโต้นะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็มีกระจก ขอบทองแบบนี้นะคะ สวยๆกันเลยทีเดียวนะคะ กระเบื้องที่เราใช้นะคะ ก็เป็นกระเบื้องลายหินอ่อนนะคะ สลับกับกระเบื้องสีน้ำตาลนะคะ ขอบสีทองกันเลยนะคะ ก็มีกระจก temper กั้นนะคะ แยกโซนเปียกโซนแห้งกันเลยนะคะ สุขภัณฑ์ที่เราใช้ก็เป็นแบรนด์ระดับประเทศกันเลยนะคะ ส่วนข้างล่างของเรานะคะ ก็เป็น พื้น สีน้ำตาลนะคะสำหรับพื้นห้องน้ำของเรานะคะ เราก็ทำเป็นห้องน้ำต่างระดับนะคะ จะได้ไม่เปียกนะคะ จะเห็นว่า top ของเราเนี่ย จะเห็นว่าข้างในนะคะ สามารถที่จะวางอุปกรณ์อาบน้ำได้เลยนะคะ ข้างหลังก็วางอุปกรณ์อาบน้ำได้เหมือนกันนะคะ หรือวางอุปกรณ์แต่งหน้าสำหรับคุณผู้หญิงนะคะ rain shower ของเราใช้เป็นสีดำนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็แถมเครื่องทำน้ำอุ่นให้กับคุณลูกค้าด้วยนะคะ นี่นะคะ สวยๆแบบนี้กันเลยนะคะ อันนี้เป็นห้องนอนห้องที่1ของเรานะคะ แล้วถัดมานะคะ ก็จะเป็นห้องนอนห้องที่2นะคะ ที่ตุ๊กจะนำเสนอในวันนี้นะคะ นี่ก็จะเป็นห้องนอนห้องที่2ของเรานะคะ กว้างไม่แพ้กับห้องนอนห้องแรกกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับห้องนอนห้องนี้นะคะ เราจะทำเป็นห้องพระก็ได้นะคะ หรือว่าห้องเก็บของตู้เสื้อผ้าอะไรแบบนี้นะคะ ประมาณนี้นะคะ นี่ก็จะเป็นห้องนอนห้องที่3นะคะ ก็จะมีหน้าจกก็จะมีหน้าต่างบานกระทุ้งแบบนี้กันเลยนะคะ แล้วก็มีม่านสวยๆแบบนี้กันเลยนะคะ จะเห็นว่าข้างหลังนะคะ เราก็ เป็น หน้าต่างสีขาวเหมือนกันนะคะ สามารถที่จะคุยกับแม่หรือว่าคุยกับญาติที่กำลังนั่งอยู่ในครัวนะคะ ห้องนี้เราก็จะทำเป็น ห้องลูก ได้เลยนะคะ สบายๆเลยนะคะสำหรับห้องนอนห้องนี้นะคะ ซึ่งเป็นห้องนอนห้องที่3ของเรานะคะ ถัดออกมาพิเศษกว่านั้นนี่เลย ประตูของเราเป็นทรงโค้งนะคะสำหรับประตูที่จะเข้าห้องครัวในวันนี้นะคะ เราก็สั่งทำเป็นพิเศษเลยนะคะสำหรับคุณลูกค้านะคะ ประตูทรงโค้งของเรา เราสั่งมาจากแพร่กันเลยทีเดียวนะคะสำหรับประตูทรงโค้งตรงนี้นะคะ เราจะพาทุกท่านเข้าไปดูในครัวของเรานะคะ จะเห็นว่าในครัวของเราเนี่ย เราปูกระเบื้อง ถึง ฝ้ากันเลยทีเดียวนะคะ ที่ว้าวไปกว่านั้นนะคะ เอาใจคุณแม่บ้านสุดๆเลยค่ะ เราแถมฮูดดูดฟัน กับกระเบื้องกับเตาแก๊สแบบฝัง เอาใจคุณแม่บ้านสุดๆเลยค่ะ แถมให้ไปเลยนะคะ จะบอกว่าพี่กรชัยใจดีมากๆเลยนะคะ นี่นะคะ ก็จะเห็นเป็นหน้าต่าง ที่เห็นอยู่ก็จะเป็นหน้าต่างนะคะ มาน้อยๆน่ารักน่ารักนะคะ เอาไว้เปิดชมบรรยากาศข้างนอกนะคะ แล้วก็ซิงค์ล้างจานนะคะ เราก็แถมให้นะคะ เคาน์เตอร์ครัวเราแถมให้เลยนะคะ สำหรับ คุณลูกค้านะคะที่เข้ามาที่ต้องการที่ชอบบ้านของเรานะคะ ที่บ้านเดี่ยว พนัสนิคมจังหวัดชลบุรีนะคะ ที่เห็นอยู่ก็เป็นประตูหลังบ้านนะคะ นี่นะคะ นี่ก็เป็นห้องน้ำรวมนะคะ ก็จะเห็นว่า สวยๆแบบนี้กันเลยสำหรับห้องน้ำรวมของเรานะคะ ก็จะมีท็อปวางแล้วก็มีอลูมิเนียม อย่างดีนะคะ เราใช้อย่างดีเลยนะคะสำหรับอลูมิเนียมนะคะ ก็เป็นสไตล์มินิมอลมินิมอลสวยๆแบบนี้นะคะ นี่ก็เป็นพื้นที่ห้องครัวของเราสวยๆแบบนี้กันเลยนะคะ เดี๋ยวเราขออนุญาต เปิดไฟนิดนึงนะคะ นี่ก็จะเป็น บรรยากาศหลังบ้านของเรานะคะ พิเศษกว่านั้นนะคะ พี่กรชัยก็ ต่อหลังคาให้เลยค่ะ แถมให้กับคุณลูกค้าแบบจุกๆกันเลยนะคะ รวมทั้งถึงระแนง บังตานะคะ เพื่อความเป็นส่วนตัวมากขึ้นนะคะ ที่เห็นอยู่นะคะ ก็จะเป็น ที่วางถังสำรองน้ำนะคะ แล้วก็ ถังสำรองที่วางถังสำรองน้ำนะคะ แล้วก็ปั๊มน้ำนะคะ จะเห็นว่าเราเนี่ยเทพื้นให้กับคุณลูกค้า ติด รั้วกันไปเลยนะคะ แล้วก็นี่ก็จะเป็น ปลั๊กไฟนะคะ ซึ่งเอาไว้เสียบ เวลาเราทำการซักผ้านะคะ ที่สำคัญนะคะ เราเห็นถึงความสำคัญมากเลยนะคะ เราก็มี อุปกรณ์หรือว่า ท่อกำจัดปลวกนะคะ เราแถมให้นะคะ บ้านของเราก็จะเป็นสามารถที่จะเดินรอบบ้านได้แบบนี้นะคะ นี่นะคะ ก็จะมีไฟข้างบ้าน แบบนี้สวยๆแบบนี้เลยนะคะ เดินออกมาแล้วก็จะเห็นเป็นต้นไม้ สวยๆแบบนี้นะคะ นี่นะคะ นี่ก็จะเป็นบริเวณ รอบๆบ้านนะคะ ที่เราได้ ให้ทุกท่านได้ชมกันนะคะ น้องนิวตันนะคะ น้องนิวตัน
ขอบคุณ คนที่ดูคลิปนี้จบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน กดไลค์กับกดแชร์ให้ถึง 1,000 ไลค์ 1,000 แชร์ เพื่อจะไม่พลาดทุกการรับชมของคลิปวิดีโอ
ช่องอะไรครับ ช่องอะไรครับ
เราก่อนใจสร้างบ้านนะครับผม
โอเค นิวตันขอลาไปก่อน
บ๊ายบาย ไปกันเลย